โลกการลงทุนได้เปลี่ยนไปแล้ว ผม อหมี มาเรียนรู้และเทรดกับผมสิครับ
สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ 12 เดือนพฤษภาคมนะครับในวันนี้เราอยู่กับอาจารย์พี่หมีเช่นเคยครับ ผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิคนะครับ สวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ
วันนี้ทองคำมองยังไงดีครับพี่เมื่อวานนี้โอ้โหอยู่ดีๆก็มีการเทกระจาดลงไปเลยนะครับสำนักข่าวคาดว่ามีความกังวลเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของตัวเงินเฟ้อที่ผลักดันให้ยิวเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็กดดันทองคำแต่ทีนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่นักลงทุนหลายท่านน่าจะอยากทราบก็คือทองจะยังสามารถขึ้นต่อได้ไหมฮะหรือว่าวันนี้อาจจะมีการเอ็นเอียงว่าจะลงแล้ว
โอเคครับก็ในวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่า ในสำนักข่าวเนี่ยเขาให้ forecast มาในเรื่องของตัวอัตราเงินเฟ้อนะครับกังวลเรื่องตัวนั้นแต่ผมก็มองเหมือนกันกังวลว่าอัตราเงินเฟ้อจะลดลงครับ อาจจะลดลงได้จากการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลขหนึ่งที่ใช้ชี้วัดอัตราเงินเฟ้อเหมือนกันก็คือตัวเลข CPI จะประกาศตอนทุ่มครึ่งนะครับซึ่งตรงนี้คาดการณ์ว่าจะออกมาแย่ลงด้วยนะครับถ้าตัวนี้มันออกมาแย่ลงจริงมันก็จะผลกระทบต่ออัตราเงินเฟ้อที่อาจจะชะลอตัวได้ นะครับไม่ได้เป็นไปตามที่สำนักข่าวได้คาดการณ์ไว้อย่างเมื่อวานนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวประเด็นที่อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าตัวเลขเปิดเผยออกมาและแย่นะครับแต่ทีนี้ทั้งนั้นแล้วยังไงผมคิดว่าตลาดยังหยั่งเชิงอยู่นะตอนนี้ยังหยั่งเชิงอยู่ยังไม่กล้าที่จะซื้อขายอะไรมากนะครับผมคิดว่าตอนนี้ระหว่างก่อนข่าวจะประกาศทุ่มครึ่งนะครับคิดว่าน่าจะ wait and see รอดูก่อนดีกว่าครับ
ครับผมถ้าอย่างนั้นก็คือเราอาจจะต้องใช้ในส่วนของตัวกรอบราคาเทคนิคกรอบแคบๆเข้ามาวันนี้เรามีในส่วนของตัวแนวรับแนวต้านกรอบแคบๆไหมครับ
วันนี้มีกรอบแนวต้านแนวรับให้นะครับแนวต้านผมจะให้อยู่ที่ประมาณ 1,838 นะครับ ส่วนแนวรับผมจะให้อยู่ที่ 1,827 นะครับ 1,827 จะเป็นแนวรับก็อาจจะใช้กรอบตรงนี้ถ้าจะซื้อขายในทางเทคนิคก็เก็บกำไรสั้นๆไปก่อนแล้วกันนะครับรอความชัดเจนจากผลตัวเลขของข่าวก่อนนั่นน่าจะเป็นตัวชี้วัดเลือกข้างได้นะครับ
อืมครับผมครับผมได้ครับได้ครับ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พี่หมีพูดแนวรับแนวต้านไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับแนวต้านจะอยู่ที่
โอเคได้ครับ
1,838 แนวรับอยู่ที่ 1,827 ครับให้แนะนำเล่นซื้อขายตามกรอบสั้นๆไปก่อนนะครับก่อนช่วงข่าวประกาศพอข่าวแล้วประกาศแล้วแนะนำให้รอดูก่อนดูผลลัพธ์ของตัวเลขก่อนแล้วกันนะครับ
โอเคได้ครับเรียกได้ว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับก็ก่อนจะจากลากันไปนักทุนครับประชาสัมพันธ์กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อวานมีคนมาสมัครคอร์สเรียนอาจารย์พี่หมีเนี่ยเพิ่มเติม4คนนะครับในวันนี้เราก็เหลือจำนวนไม่มากแล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเทรดทองคำนะครับซึ่งค่าเรียนเนี่ยไม่ได้แพงมากมายเรียนจบแล้วก็จะสามารถหาในส่วนของค่าเรียนคืนได้เนี่ยนักทุนก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID ด้านล่างมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ